สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดนะครับเนาะการดันไลฟ์สตรีมสดตัวนี้นะครับ สามารถดันการตลาดกระตุ้นยอดขายได้นั่นเองนะครับทำยังไงก็มาดูกันเลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า SMM Dollar แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ใช้งานนะครับจะชื่อว่า smmdollar.com ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีดีนะครับ สามารถสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับไม่อยากทำการสมัครก็สามารถลงชื่อก็ใช้งานด้วย Google ตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสมัครกันนะครับ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับอีเมลมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงในส่วนนี้ก็ทำการมั่วไปเลย แล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งานตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ลงชื่อก็ใช้งานกันเลย เมื่อลงชื่อเขาใช้มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันก่อนนะครับ หมวดหมู่ก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกเลย 6-7 แพลตฟอร์มเลยนะครับFacebook นะครับ TikTok IG YouTube Line Shopee Telegram และก็ Twitter นั่นเองนะครับทุกคนสามารถเลือกเอาได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็จะเป็นเพิ่มต่างๆนะครับ ในหัวข้อหมวดหมู่ไม่ว่าเป็นเพิ่มไลฟ์โพสต์นะครับ เพิ่มแชร์โพสต์เพิ่มคอมเมนต์นะครับ คนดูไลฟ์สตรีมนะครับ Facebook TikTok หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับ มีหมดนะครับ การเพิ่มคนดูเนาะทุกคนสามารถเลือกดูกันเอาได้เลยนะครับ ในหัวข้อตัวนี้สามารถกระตุ้นการตลาดได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดันโพสต์ดันฟีดนะครับ หรือว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอนะครับ มีหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ ผมก็จะไปในหัวข้อ TikTok นะครับ แล้วหาคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนะครับ คุณภาพดีตัวนี้เลยแล้วดูตรงบริการนะครับ จะมีอยู่2เวลานะ รับชม 30 นาทีนี้ก็คือคนดูไลฟ์สตรีมที่เราทำการปั๊มไปเขาจะอยู่แค่ 30 นาทีเนาะอาจจะอยู่ได้ 30 นาทีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ 60 นะครับ rate ราคาก็ต่างกันนะครับ ยิ่งนาทีเยอะก็ rate ราคาก็ยิ่งสูงเนาะผมก็จะเป็น 30 นาทีขั้นต่ำไปแล้วพอถึงตรงนี้นะครับ ก็ทำการอ่านกันก่อนนะ อ่านให้ครบถ้วนเลยเนาะกรณียอดไม่ขึ้นนะครับก่อนแคปหน้าจอนะครับเนาะก็เขาให้แคปหน้าจอนะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นนะครับก็พอเราเริ่มไลฟ์ปุ๊บก่อนทำการปั๊มก็แคปไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือเป็นประมาณนั้นเนาะ แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์ไลฟ์สดนะยอดเฉลี่ยไลฟ์สดนี้นะครับจะอยู่ที่7นะครับเนาะผมก็ทำการก๊อปลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับแล้วเอาไปวาง แล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่10นะครับ สูงสุดอยู่ที่30,000เนาะ ผมก็ปั๊มไปนะครับสัก10ให้เขาแล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าส่งได้เลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้ทุกคนทำการรอยอดคนดูไลฟ์เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยมีเพียงแค่4-5 ขั้นตอนเนาะใช้เวลา 1 นาทีเองนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่ใช้รหัสเลยสักตัวเดียวนะครับ ใช้แค่ลิงก์ของทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็จะใช้แค่ลิงก์เนาะก็มีแค่นี้นะครับเนาะแล้วก็ในวันที่ทำการรอนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันต่อนะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เอาเลขตัวนี้ไปแจ้งได้เลยตัวนี้จะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับ ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบก็จะบอกหมดเลยนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ และในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับหลักๆ อาจจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับ แล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับ ให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับ กดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ สแกนขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ทุกคนหยุดแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ภายใน 30 วินาทีนะครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับ ก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสแกน QR เนาะแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับ จะเป็นคำว่าตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับ คือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะตัวหัวเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับว่า อย่างนี้นะครับว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความต่อไปเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะ เราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลย ก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับ เราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปแล้วก็แจ้งแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อน อยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ 3% ถ้าเพื่อนเขาเติมยอด ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ยอดคนดู live stream ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็น 18 คนแบบนี้เลยเนาะก็เพิ่มกันแบบนี้นะครับเป็นการเปิดการมองเห็นได้นะครับ ถ้าใครนะสนใจที่เพิ่มคนดู live stream แบบนี้นะครับหรือว่าจะเพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Facebook หรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานเว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะครับให้ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ